ปูตินฟื้นกองเรือทะเลดำเตรียมโจมตีครั้งใหญ่ ปฏิบัติการร่วมกับตู เก้าห้า และมิก สามสิบเอ็ด สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะยังมาตามติดกันต่อนะครับสถานการณ์เหตุการณ์ข่าวสารแวดวงการทหารแวดวงสงครามนะครับรัสเซียยูเครนนะครับสงครามที่มันยังเดินการต่อเนื่องต่อไปยังไม่มีจุดสิ้นสุดนะครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นถ้าเป็นทางฝั่งรัสเซียเนี่ยนะครับเขาก็จะเน้นการโจมตีโดยใช้ โดรนนะครับซาเอ็ดเนี่ยครับบินเข้าไปโจมตีก่อกวนความหมายที่การเข้าไปโจมตีก่อกวนก็คือ รัสเซียนั้นไม่ได้มุ่งหวังความเสียหายในบริเวณกว้างหรือว่าความเสียหายขนาดใหญ่นะครับแต่การใช้โดรนเข้าไปบินวนในบริเวณยูเครนนี่แหละครับเพื่อต้องการให้ระบบเตือนภัยมันทำงานเมื่อระบบเตือนภัยทำงานก็จะทำให้ประชาชนแตกตื่นนะครับโดยเฉพาะภูมิภาคทางด้านตะวันออกและก็กรุงเคียฟนี่แหละครับถูกเรียกได้ว่าโดรนซาเอ็ดของรัสเซียนะครับก่อกวนและก็ไปทำความเขย่าขวัญประสาทอยู่เนืองๆนะครับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นครั้งใหญ่ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาที่มีโดรนซาเอ็ดนะครับบินไป แปดสิบเก้า ลำและก็ถูกทำลายตีตกทั้งหมดเหตุการณ์ครั้งนั้นที่กวนประสาทชาวยูเครนทั้งหมดก็คือมันใช้ตู เก้าห้าหก ลำนะครับขึ้นบินไปในบริเวณ ขอบข่ายจุดจุดยิงของทางฝั่ง รัสเซียแต่ไม่มีการยิงขีปนาวุธออกมาขณะเดียวกันมันก็ใช้มิก สามสิบเอ็ด ขึ้นบินด้วยนะครับมันก็เลยทำให้สัญญาณเตือนภัยมันดังไปทั่วบริเวณของประเทศยูเครนนะครับเรียกได้ว่าเขย่าขวัญประสาทชาวยูเครนไม่ต้องหลับต้องนอนกันคืนนั้น ทั้งคืนนะครับไม่ต้องหลับต้องนอนเพราะว่า รัสเซียก็ใช้การใช้เครื่องบินซาเอ็ดและก็ตู เก้าห้า เอ็ม เอส รวมถึงมิก สามสิบเอ็ด นี่แหละครับก่อประสาทกวนประสาทให้สัญญาณเตือนภัยมันดังทั้งคืนอันนี้ก็คือสัญญาณที่มันเกิดขึ้นจากปูตินนั้นเขย่าขวัญไปทางฝั่งของยูเครนนะครับเหตุการณ์วันที่สองที่เกิดขึ้นล่าสุดนี่นะครับมันก็มีความเคลื่อนไหวทางฝั่งแคว้นไครเมียเพราะว่ามันมีรายงานนะครับว่า จากสื่อท้องถิ่นรายงานนะครับว่า เอส สี่ร้อย ของรัสเซียสี่ระบบมันถูกทำลายในบริเวณแคว้นไครเมียซึ่งแคว้นไครเมียนี่นะครับตามข่าวนะครับรายงานนะครับในช่วงเวลากลางคืนนี่นะบริเวณเซวัสโตโพลนี่ครับบนที่สูงคายาบาสนี่นะครับมันมีระบบป้องกันภัยอากาศ เอส สี่ร้อย ตีอุมของรัสเซียหนึ่งครับซึ่งประกอบด้วยเครื่องยิงสี่เครื่องก็คือเครื่อง เอ็ม เอ แซด ห้าสี่สาม และก็เรดาร์ เก้าสอง เอ็น หก นี่นะครับได้รับการโจมตีเรียกว่าถูกโจมตีจาก ขีปนาวุธ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส ของทางฝั่งยูเครนเนี่ยครับซึ่งปฏิบัติการการโจมตีของยูเครนที่โจมตีเข้ามาในแคว้นไครเมียเนี่ยนะครับเกิดขึ้นถึงห้าเมืองด้วยกันนะครับก็คือเมืองเซวัสเตอร์โพลบาลาคาวานะครับซากีเยปปาทอเลียและก็ซิมเฟโรโพลนะครับซึ่งเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหลักๆก็คือในบริเวณเซวัสเตอร์โพลเนี่ยมันก็จะมีกองเรือทะเลดำมีอู่ของทะเลดำอู่ที่ซ่อมเรือในแถบทะเลดำอยู่อันนี้ก็ได้รับความเสียหายนะครับในขณะที่สนามบินเบลเบกเนี่ยหลังจากที่มีการโจมตีจากทางฝั่งของ ยูเครนในเรื่องของขีปนาวุธเนี่ยนะครับเครื่องบินที่อยู่ในบริเวณนี้นะครับก็ต้อง ขึ้นบินออกจากสนามบินเพราะว่าป้องกันความเสียหาย ในบริเวณซากีนี่ก็มีสนามบินนะครับก็ ก็ไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นแต่ที่หลักๆก็คือที่บริเวณ บนที่สูงคายาบารัสนี่แหละครับ บริเวณบาลาคาวานี่แหละครับมันมีรายงานว่า ระบบป้องกันภัยอากาศ เอส สี่ร้อย ของรัสเซียเนี่ยโดยเฉพาะไอ้ตัวยิงเนี่ยครับเครื่องยิงสี่เครื่องเนี่ยมันถูกทำลายจากภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยมันก็จะมองเห็นนะครับว่าเพราะว่าตอนเช้ามานี่ครับมันก็มีสื่อรายงานนะครับว่ามันมีไฟไหม้เกิดเหตุเพลิงไหม้ในบริเวณนั้นซึ่งความเสียหายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ยังทำให้รัสเซียตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าบริเวณไครเมียนั้นมันกลายเป็นเป้าถูกโจมตีอย่างหนักจากทางฝั่งของยูเครนถ้าเผื่อมีข้อมูลยืนยันว่ามันยังมีการเคลื่อนไหวในเรื่องของเครื่องบินหรือว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศเนี่ยนะครับยูเครนก็เรียกได้ว่าต้องเปิดปฏิบัติการโจมตีในแคว้นไครเมียอยู่ตลอดเวลาอันนี้ก็คือสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในแคว้นไครเมีย ความเคลื่อนไหวในแถบทะเลดำกันบ้างนะครับในแถบทะเลดำตอนนี้มันก็มีความเคลื่อนไหวหลักๆอยู่ในเรื่องของเรือรบของทางฝั่งรัสเซียและก็เรือดำน้ำที่มีความเคลื่อนไหว ในแถบทะเลดำและก็บริเวณแถบทะเลอาซอฟท่านผู้ฟังครับ กองเรือทะเลดำที่มีการเคลื่อนย้ายออกจาก เซวัสโตโพลเนี่ยครับท่าเรือฐานทัพเรือที่เซวัสโตโพลเนี่ยมันมีรายงานนะครับว่ารัสเซียกำลังไปสร้างฐานทัพแห่งใหม่ที่อับคาเซียนะครับเพื่อ ซ่อนกองเรือทะเลดำที่ถูกโจมตีอย่างหนักจากทางฝั่งของยูเครนที่ทำให้กองเรือทะเลดำเนี่ยครับต้องย้ายไปนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับมันมีข่าวว่ารัสเซียจะพยายามย้ายกองเรือทะเลดำไปไว้ที่ ฐานทัพเรือที่อยู่บริเวณคาสโดดานะครับบริเวณใกล้ๆกับเคิร์ดเนี่ยแหละครับสะพานแคสไครเมียเนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่าโดรนของยูเครนก็ยังไปสามารถบินไปถึงแล้วก็ไปทำลายไปก่อกวนบริเวณท่าเรือที่คาสโนดาได้เพราะฉะนั้นมันก็เลยนะครับว่ามีข่าวว่าตอนนี้นะครับรัสเซียนั้นมีการไปสร้างฐานทัพเรือแห่งใหม่ที่อับคาเซียนะครับซึ่งมันจะอยู่สูงขึ้นไป เหนือเหนือทะเลซอฟขึ้นไปซึ่งดูเหมือนว่ามันจะไกลจากการโจมตีจากกองเรือของ ยู เอช วี กองเรือไร้คนขับของยูเครนหรือว่าโดรนของทางฝั่งยูเครนแต่ดูเหมือนว่านะครับ สถานการณ์ที่รัสเซียคาดหมายว่ามันจะไม่ถูกก่อกวนนั้นก็คงไม่เกิดขึ้นเพราะว่าโดรนของ ยูเครนตอนนี้ปฏิบัติการที่ไกลสุดก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตรที่สนามบินโอเลนยานี่แหละครับมันเป็นการยืนยันแล้วนะครับว่าโดรนของยูเครนตอนนี้สามารถบินได้ไปทั่วภูมิภาคของรัสเซียแล้วเพราะฉะนั้นการที่รัสเซียจะพยายามไปสร้างฐานทัพเรือแห่งใหม่ที่อับคาเซียเนี่ยมันก็คงไม่รอดพ้นจากกองกำลังโดรนของทางฝั่งยูเครนนะครับ ท่านผู้ฟังครับในเรื่องความเคลื่อนไหวของ เรือที่อยู่ในแถบทะเลดำและก็แถบไอซอฟนี่นะครับที่ดูเหมือนว่ามันจะมีความเคลื่อนไหวที่คึกคักในช่วงนี้นะครับก็คือการที่มีเรือดำน้ำรัสเซียนี่นะครับสามลำที่เข้าไปในแถบทะเลดำและก็เรือดำน้ำสามลำนี่นะครับสามารถบรรทุกขีปนาวุธคาลิบได้ด้วยเรียกได้ว่ามีการบรรจุขีปนาวุธคาลิบในเรือดำน้ำลำนี้เนี่ยครับซึ่งมันก็มีรายงานข่าวนะครับว่ารัสเซียนั้นได้ส่งเรือ ดำน้ำนี่ครับสามลำไปในบริเวณแถบทะเลดำซึ่งมันอาจจะเป็นการบ่งชี้นะครับว่ารัสเซียตอนนี้อาจจะมีการเตรียมสำหรับการโจมตีครั้งใหญ่ที่มันอาจจะมีการโจมตีแบบผสมผสานเหมือนมันที่เกิดขึ้นวันที่แปดกรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งรายงานข่าวนี้นะครับมันก็ได้รับการรายงานของเดมิโตเพลติซุกโฆษกของกองทัพเรือยูเครนนี่แหละครับว่า ซึ่งรายงานนะครับว่าเมื่อวันที่สามสิบกรกฎาคมเนี่ยมันมีรายงานว่า รัสเซียใช้เรือดำน้ำสามลำนะครับเข้าไปในบริเวณทะเลดำในบริเวณทะเลดำและก็เรือดำน้ำสามลำเนี่ยก็สามารถบรรทุกขีปนาวุธคาลิบได้สิบสองลูกนะครับขณะเดียวกันการที่เพโตรซุกบอกว่ามันมีเรือดำน้ำมาป้วนเปี้ยนและก็บรรทุกบรรจุขีปนาวุธคาลิบนี่นะครับมันแสดงถึงนะครับว่าตอนนี้รัสเซียกำลังเตรียมตัวที่จะโจมตีครั้งใหญ่เรียกว่าบูรณาการการโจมตีครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นไปทางฝั่งยูเครนซึ่งภายในเดือนสิงหาคมนี่แหละครับมันอาจจะต้องมีวันใดวันหนึ่งที่รัสเซียจะต้องเปิดปฏิบัติการโจมตีครั้งใหญ่ขณะเดียวกันมันก็มีรายงานนะครับว่ามันมีเรือของรัสเซียเนี่ยเรือผิวน้ำของรัสเซียอีกสองลำนะครับได้เดินทางเข้าไปในบริเวณแถบทะเลดำซึ่งเรือดำน้ำสองลำนี่นะครับก็ติดขีปนาวุธคาลิบไปประจำการในแถบทะเลดำด้วยซึ่ง สองลำนี่นะครับก็ลำหนึ่งก็จะบรรทุกสามารถใช้คาลิบเนี่ยโจมตีเข้ามาทางฝั่งของยูเครนได้แปดลูกเพราะฉะนั้น เรือสองลำเนี่ยนะครับมันก็จะสามารถบรรจุขีปนาวุธคาลิบได้ถึง สิบหก ลูกมันซึ่งมันก็จะเป็นภัยคุกคามกับทางฝั่งของยูเครนเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่ตอนนี้นะครับการที่รัสเซียนั้นมีการเตรียมกองเรือในแถบทะเลดำมีความเคลื่อนไหวในแถบทะเลดำโดยมีการนำเรือดำน้ำสามลำและก็เรือผิวน้ำสองลำที่สามารถ บรรจุไอขีปนาวุธคาลิบได้นี่นะครับมันก็จะแสดงว่าตอนนี้รัสเซียมีการเตรียมการที่จะโจมตีครั้งใหญ่เข้าไปในดินแดนยูเครนอย่าลืมนะครับว่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ รัสเซียใช้โดรนซาเอ็ดถึง แปดสิบเก้า ลำซึ่งถือว่าเป็นจำนวนโดรนที่มากที่สุดตั้งแต่ เดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วนะครับที่มีการปฏิบัติการใช้โดรนปริมาณมากถึง แปดสิบเก้า ลำในการเข้าไปโจมตียูเครนครั้งนี้แต่เหตุการณ์ที่รัสเซียโจมตีครั้งนี้นะครับไม่มีการใช้ขีปนาวุธขนาดใหญ่มีการใช้ เค เอช ห้าสิบเก้า เพียงลูกเดียวนะครับในการไปโจมตียูเครนในครั้งนั้นแต่เหตุการณ์ที่มันสะเทือนขวัญในเหตุการณ์วันที่ สามสิบเอ็ด ก็คือมันมีการใช้ตู เก้าสิบห้า ถึง หก ลำนะครับขึ้นบิน แต่บินไปในจุดปล่อยแล้วปรากฏว่ารัสเซียไม่ปล่อยขีปนาวุธขณะเดียวกันนะครับรัสเซียก็ขึ้นบินมิกสามสิบเอ็ดด้วยมิกสามสิบเอ็ดเนี่ย อาวุธประจำกายของมันที่สำคัญก็คือคินซานนี่แหละครับขีปนาวุธคินซานเนี่ยรัศมีทำการมัน สามารถทำการได้ถึง เก้าร้อย กิโลเมตรเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่ สามสิบเอ็ด มันก็เลยเป็นการเขย่าขวัญประชาชนชาวยูเครนให้ไม่ต้องหลับต้องนอนเพราะว่ามันมีสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นแทบทั้งคืนแต่ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นก็คือเกิดจากการที่รัสเซียยูเครนสามารถทำลายโดรนทั้ง แปดสิบเก้า ลำได้หมดนี่แหละครับแต่มันก็ เค เอช เก้าสิบห้า นี่ก็ถูกทำลายไปด้วยเพราะฉะนั้นความเสียหายที่มันเกิดขึ้นในดินแดนของยูเครนมันจึงไม่มีความเสียหายมากเท่าไหร่แต่เหตุการณ์ที่มันสำคัญก็คือ การที่รัสเซียขึ้นบินตู เก้าห้าหก ลำแล้วไม่มีการปล่อยอาวุธในขณะที่มันไปถึงจุดปล่อยนี่นะครับมันเหมือนเป็นการที่รัสเซียนะครับเตรียมตัวหรือว่าซ้อมการขึ้นบินเครื่องบินพร้อมกันถึงหกลำซึ่งเครื่องบินนี่นะครับมันก็มีรายงานว่าบินมาจากทางฝั่งของแถบแคสเปียนนะครับซึ่งมันก็อยู่ทางด้านตะวันออกของทางฝั่งรัสเซียซึ่งดูเหมือนว่าสถานการณ์ที่รัสเซียมีการ ซ้อมการใช้เครื่องบินตู เก้าห้า ถึง หก ลำมิกสามสิบเอ็ด หนึ่งลำในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมรวมทั้งเหตุการณ์ที่มันมีกองเรือดำน้ำของรัสเซียสามลำเข้ามาในแถบทะเลดำที่บรรจุขีปนาวุธคาลิบและก็เรือผิวน้ำอีกสองลำที่มีการเข้ามาในแถบทะเลดำซึ่งก็มีการบรรจุขีปนาวุธคาลิบไว้เรียบร้อยแล้วเพราะนั้นดูเหมือนว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย รัสเซียกำลังเตรียมพร้อมเตรียมตัวในการโจมตีครั้งใหญ่เข้าไปในดินแดนของยูเครนเพราะว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีการใช้โดรนถึง แปดสิบเก้า ลำนั้นมูลค่าของทรัพย์สินที่เพื่อถึงความเสียหายมันก็ประมาณเกือบ สาม ล้านเหรียญอเมริกาแต่เมื่อมันมีเหตุการณ์โจมตีครั้งใหญ่ที่มันเกิดขึ้นอย่างตู เก้าห้าหก ลำที่มีการบินขึ้นรวมถึงมิก สามสิบเอ็ด ด้วยรวมเป็น เจ็ด ลำนี่แหละครับเพราะฉะนั้น การโจมตีครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นนั้น ดูแล้วนะครับมูลค่าที่มันเกิดขึ้นนั้นการลงทุนครั้งนี้รัสเซียนั้นลงทุนไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ร้อย ล้านเหรียญเพราะว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอย่างวันที่ แปด กรกฎาคมเนี่ย รัสเซียมีการใช้ทรัพยากรไปมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญแต่การที่รัสเซียนะครับเตรียมตัวโจมตีครั้งใหญ่นั้นเรื่องเงินคงไม่ใช่ปัญหาสำคัญของรัสเซียน้ำมันก็ไม่ใช่ปัญหาสำคัญของรัสเซีย หลักๆก็คือการที่รัสเซียมุ่งที่จะไปเขย่าขวัญแล้วก็กดดันให้ทางฝั่งของยูเครนนี่แหละครับให้ยอมรับการเจรจาในเรื่องของสิ่งที่รัสเซียต้องการซึ่งจะทำให้สงครามมันยุติลงเพราะฉะนั้นตอนนี้การ สงครามทางจิตวิทยาที่รัสเซียประเคนเข้าใส่ทางฝั่งของยูเครนนั้นเรียกได้ว่ามันเขย่าขวัญประสาทของประชาชนชาวยูเครนทั้งประเทศเลยทีเดียวจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าการโจมตีครั้งใหญ่ที่มันจะเกิดขึ้นภายในสิงหาคมนี้นะครับซึ่งยังไม่มีเวลาแน่ชัดว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อใดแต่การที่รัสเซียมีการเตรียมพร้อมในเรื่องของการฝึกขึ้นบินตู เก้าห้าหก ลำมิก สามสิบเอ็ด หนึ่งลำรวมทั้งมีเรือดำน้ำและก็เรือผิวน้ำรวมกัน ห้า ลำเข้าไปแล้วนะครับในแถบทะเลดำมันก็แสดงแล้วนะครับว่ารัสเซียตอนนี้กำลังจะมีการเตรียมการเปิดปฏิบัติการโจมตีครั้งใหญ่เข้าไปในดินแดนของยูเครนอย่างแน่นอนเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับมันก็พร้อมๆกับการที่ยูเครนตอนนี้ได้รับ เอฟ สิบหก จำนวน หก ลำมาประจำการในทางฝั่งของ ยูเครนแล้วซึ่ง เอฟ สิบหก เนี่ยมันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยกดดันในเรื่องของเครื่องบินไม่ว่าจะเป็นตู เก้าห้า หรือว่ามิก สามสิบเอ็ด แม้ว่ามันอาจจะไม่ไปต่อกรหรือว่าไป dogfight กันนะครับแต่มันก็เป็นสัญญาณหนึ่งว่ายูเครนตอนนี้เอา เอฟ สิบหก นี่แหละครับมาช่วยกดดันในการคุ้มครองน่านฟ้าของยูเครนและก็จะใช้ เอฟ สิบหก นี่แหละครับเป็นตัวหลักในการใช้เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศของน่านฟ้าของยูเครนซึ่งมันก็จะคงบรรเทาความเสียหายและก็ลดแรงกดดันให้กับทางฝั่งของยูเครนได้มากทีเดียวสำหรับการมาของ เอฟ สิบหก แม้ว่าทางฝั่งรัสเซียดูเหมือนว่า บอกว่านะครับ เอฟ สิบหก มานั้นคงไม่ทำให้สงครามมันเปลี่ยนแปลงแต่ ดูเหมือนว่ารัสเซียนั้นก็มีความกังวลไม่ใช่น้อย เพราะว่าข่าวของการมา เอฟ สิบหก เนี่ยมันก็ทำให้ทั้งฝั่งของประธานาธิบดีปูตินรวมทั้งโฆษกของเขานะครับได้มีการเรียกร้องให้ ยู เอ็น นั้นเปิดการไต่สวนกรณีที่อเมริกานะครับส่งเครื่องบิน เอฟ สิบหก มาทางฝั่งของยูเครนซึ่งดูเหมือนว่ารัสเซียอาจจะต้องมีความกังวลอยู่ไม่มากก็น้อยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นข่าวเรื่องการต่อต้านการมาของ เอฟ สิบหก มันจึงเกิดขึ้นอยู่เนืองๆไม่เว้นการตั้งค่าหัวของ เอฟ สิบหก ถึง หก ล้านบาททีเดียวในการที่ถ้าเผื่อมี ทหารของรัสเซียนั้นสามารถทำลายเครื่องบิน เอฟ สิบหก ได้เพราะฉะนั้นสถานการณ์ตอนนี้มันก็ทำให้ดูเหมือนว่าสงครามรัสเซียยูเครนนั้นมันกำลังจะปะทุเพิ่มขึ้นหนักมากขึ้นทุกทีจากการที่รัสเซียนั้นเตรียมจะปฏิบัติการโจมตีครั้งใหญ่เข้าไปในดินแดนยูเครนครั้งต่อไปที่จะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ